อรสังพ่อใหญ่อันได้หน่อย นี่ละอรสัง เดี๋ยวนี้คุณนายพอจะมาเห็นหน้าด้วยวางตายืนใส่นั่งคิดอยากได้ไปไว้ตะลำแย่งหาพ่อแป้งกิ้วคงขันก่อนสอนดีนอใส่จะไก่ขาขอเธอเจ้าตึงเลิงเจ้าตุ้มตั้งตึงจะขอถือในบ่อนจะได้ใจจะขอนอนแนวกับจะมีสั่งกี่องค์ไอ้ยาองค์ไหลเด้อคุณดีไอ้ยาองค์ไหลเด้อคุณดีมาเกลีจึงบอกกันเอาเอาก่อนสองน้องมากายคือกระต่ายไม้สั่นขวดกระสันและมองตองหาตากามคือตักสังกระต้องงามมาของคือนังต้องดูห่างจะนำห่างหลังเมื่อคือดังเสียแนวนอนอินดาเพิ่นจะได้คงมาโปรดไปไพ่ไตใจของน้องไม่เห็นใจจังหวัดดูไม่เห็นกูตั้งบ้านคือวันสันสวนป่าห้องวันจะสวนเมียบ้านคุณป่าห้องวันจะสวนเมียบ้านคุณคือแม่นบุญบ่อยู่ดูเร็วโหเอามาคุ้มเจ้าแต่ไหลเดียเดียวจากแต่สีทนมาโนลาก็บ่ปากนางนองแต่กูรู้ไก่ห้องใจนางบัวยังยังว่าจำที่น้องมาเห็นได้มาไว้ลูกที่ได้จะขอเที่ยวมามาจ้าที่ทำสันใดจังที่ให้มาหอบ่เป็นผู้ทั้งบ่ได้ถึงอยากที่ขอตอนพ่อนเสียเด้อผู้เดียวเด้อแต่ที่มากินเหล้าแม่คง แม่คงมากินเหล้าแม่คงสีหน้าทุ่มทุ่มน้องแม่นาง